ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้พบกับนก Wichulada's Garden อีกแล้วนะคะ วันนี้นกจะมาแนะนำให้รู้จักกับต้น Faucaria ค่ะ นี่ค่ะ ไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆรู้จักกันไหมนะคะ แต่ว่าถ้าพูดว่าต้นกรามเสือเนี่ยน่าจะคุ้นเคยกันดีนะคะ ต้นกรามเสือเนี่ยไม่ใช่แคคตัสแต่เป็นไม้อวบน้ำในตระกูลไอโซเอซีหรือวงผักเบี้ยทะเลนะคะหรือจะให้เข้าใจง่ายๆเลยก็คือเป็นพวกไม้อวบน้ำที่เหมือนก้อนหินนะคะ มีชีวิต ก้อนหินมีชีวิตนะ กรามเสือคือไม้ในวงเดียวกันกับพวกไรท็อป หรือว่าพวกนี้ไม่ใช่ แคคตัส แต่เป็นไม้อวบน้ำนะคะ วิธีเลี้ยงเนี่ยดูแลคล้ายๆกัน อดน้ำเก่ง โตได้ในที่ที่แล้งแล้วก็น้ำน้อยเหมือนกันค่ะ คนไทยเนี่ยเรียกว่ากรามเสือเนื่องจากว่ามีลักษณะลำต้นของเขาเนี่ย จะเหมือนกับเสือที่กำลังอ้าปากอยู่นะคะ ฝรั่งก็จะเรียกอีกแบบหนึ่งนะคะ เรียกว่ากรามฉลามนะคะ มองดูนะคะว่าเหมือนกรามฉลามไหม นกว่ามันก็คล้ายๆทั้งฉลามแล้วก็เสือนะคะ แต่คนไทยเนี่ยก็นิยมเรียกว่ากรามเสือมากกว่านะคะ ฝรั่งก็เรียกกรามฉลามไปเนาะ มีใบชัดเจนนะคะใบยื่นประกบกันแล้วก็เหมือนปากเสือที่อ้าปากอยู่นะคะ นี่ซูมให้ดูนะคะ จะคล้ายๆ ปากเสือที่อ้าปากอยู่แล้วก็มีฟันนะคะ ก็คล้ายๆกับกรามเสือนั่นแหละค่ะ มาดูราคาของเขานะคะ ราคาของกรามเสือก็จัดว่าไม่แพงนะคะ ต้นนี้นกซื้อมาในราคา 50 บาท แต่ว่าร้านอาจจะหาซื้อยากนิดนึงนะคะ เพราะว่า บางร้านเขาก็จะเน้นขายพวกแคคตัสซะมากกว่าเนาะ แต่ว่านกเห็นมีที่จตุจักรจะมีเยอะนะคะ เพื่อนๆก็สามารถหามาสะสมกันได้นะคะ การออกดอกจัดเป็นไม้อวบน้ำที่ให้ดอกสวยงามอีกหนึ่งสายพันธุ์นะคะ แต่แนะนำว่าดอกเขาจะบานเต็มที่เมื่อ ฟ้าเปิดนะ แล้วก็แดดเต็ม ถ้ามีเมฆมากจะไม่บานค่ะให้ดอกขนาดใหญ่สีเหลืองจะใหญ่กว่าลำต้นนะคะ คือก็ไม่ใหญ่กว่าลำต้นแต่จะดูใหญ่นะคะ สีเหลืองบางครั้งมีสีแดงแซมแซมเหลืองด้วยนะคะ การเลี้ยงดูกรามเสือก็จัดเป็น succulent ไม้อวบน้ำที่เลี้ยงง่าย เหมาะสำหรับผู้เริ่มเลี้ยงไม้อวบน้ำเพราะว่าค่อนข้างที่จะทนแล้วก็ตายยากกว่า succulent ทั่วไปนะคะวิธีการดูแลเหมือนกันค่ะ succulent เหมือนกันเลยนะคะ แล้วก็เหมือนกันกับแคคตัสด้วยนะคะ จัดเป็นพืชชอบแดดแต่ว่าไม่ใช่แดดจัดทั้งวันค่ะ ควรจะหลีกเลี่ยงแดดแรงๆช่วงบ่ายนะ ก็ควรจะหามุมที่ มีแดดรับแดดได้ช่วงเช้าถึงเที่ยงนะคะ จะดีมากนะคะ หามุมบ้านนะคะ ในโซนนั้นก็ได้นะคะ หาโซนที่วางได้เนาะ มาถึงการ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ แสงนะคะควรที่จะได้รับแสง 80% นะคะ หรือ จะพรางแสง 20% หมายความว่าควรได้รับแสง 80% พรางไว้ 20% นะคะ หรือ อย่างที่นกบอกคือไปตั้งไว้ในโซนที่ ได้รับแดดเช้านะคะ ช่วงเช้าจนถึงเที่ยงนะคะ จะดีมากเนาะ ดินที่ใช้ปลูกนะคะ ควรจะเป็นดินที่ระบายน้ำได้ดี โปร่งแล้วก็ระบายน้ำได้ดี ระบายน้ำได้เร็วนะคะ ก็คือดินแคคตัสนั่นเอง ส่วนดินสวนนกไม่แนะนำนะคะ เพราะว่าดินสวนเนี่ยก็ไม่เหมาะกับมือใหม่นะคะ อีกอย่างหนึ่งก็จะเสี่ยงกับการเน่าตายได้นั่นเองนะคะ เมื่อเรารดน้ำความชุ่มชื้นจะเยอะกว่าดินที่ไว้ใช้ปลูกแคคตัสนะคะ ก็ควรจะเป็นดินแคคตัสมากกว่าเนาะ ส่วนเรื่องน้ำนะคะ รดน้ำเมื่อดินแห้งนะคะ อย่ารดทุกวัน อย่ารดบ่อยนะคะ หรือรด ให้ 3-4 วันรดทีนึงก็ได้นะคะ ไม่ควรที่จะรดทุกวันนะคะ ก็คือจะเน่าตายได้นั่นเองนะคะ ก็เขาจัดเป็น succulent ชนิดหนึ่ง เพราะฉะนั้นนะดินโปร่งแล้วก็ระบายน้ำได้เร็ว น้ำก็ควรที่จะสัก 7 วันครั้งนะคะ ถ้าใครไม่มีเวลานะคะ ประมาณนั้นเนาะ ส่วนเรื่องการขยายพันธุ์นะคะ การขยายพันธุ์เนี่ย ส่วนมากเขาจะใช้วิธีการขยายพันธุ์โดยการเพาะเมล็ดนะคะ ได้ผลดีกว่านะคะ ดีกว่าการที่เราตัดใบเขาใบชำนะคะ จะทำยากมาก รากเนี่ยจะออกยากนะคะ ไม่ค่อยนิยมกันนะ ก็คือควรที่จะเพาะเมล็ดมากกว่าค่ะ เดี๋ยวชื่อทางวิทยาศาสตร์เดี๋ยวนกจะแปะไว้ด้านล่างนะคะ ก็ขอบคุณข้อมูลบางส่วนนะคะ จากเว็บไซต์ Outline นะคะสำหรับกรามเสือหรือว่ากรามฉลามนะคะ ก็หรือว่า Faucaria นะคะ เป็น succulent ชนิดหนึ่งนะคะ ไม่ใช่กระบองเพชรนะคะ อยู่คนละวงกันนะคะ แต่เป็นวงเดียวกันกับ อะไรนะไลท็อปค่ะ ประมาณนี้ค่ะสำหรับคลิปแนะนำกรามเสือที่คนไทยนิยมเรียกกันนะคะ ก็อย่าลืมหามาสะสมไว้เป็นคอลเลกชันนะคะ อันนี้ก็น่ารักดีเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนกเพื่อเป็นกำลังใจให้นกนะคะ เพื่อที่จะหาสาระดีๆเกี่ยวกับต้นไม้มาฝากเพื่อนๆให้ได้มีความรู้เพิ่มเติมกันนะคะ ส่วนใครที่มีความรู้เพิ่มเติมก็สามารถที่จะลงคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะคะ เพื่อที่จะให้เพื่อนๆที่มาดูคลิปของนกเนี่ยได้เรียนรู้กันไปด้วยนะคะ ช่วยๆกันแชร์ความรู้ประสบการณ์นะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ